ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับท่านพิชัยชุนหวชิระเดินหน้าประเทศไทยขับเคลื่อนไปสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเปิดตัวแนะนำให้ลงทุนเหรียญ G-Token ครับแทนการเก็บเงินในธนาคารและเชื่อมั่นนะฮะว่าวันที่ 15 ถึง 18 พฤษภาคมนี้ครับภายในงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 25 จะสร้างเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ทันทีไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้านบาทครับ ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยชุนหวชิระได้เปิดในฐานะประธานเปิดงานมหกรรมการเงินกรุงเทพครั้งที่ 25 ครับ Money Expo 2025 ที่วารสารการเงินธนาคาร ว่าตอนนี้ประเทศไทยมีปัญหาในเชิงโครงสร้างและการบริหารงบประมาณให้มีประสิทธิภาพจึงเดินหน้านำเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มมาใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมากขึ้น เพราะประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ใช้เงินดิจิทัลมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในขณะที่รัฐบาลนั้นก็พยายามที่จะนำเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้ามาล่าสุดทางรัฐบาลได้อนุมัติ G-Token เป็นช่องทางในการลงทุนแทนการเก็บเงินในธนาคารได้ผลตอบแทนเป็นอัตราดอกเบี้ยและเป็นการเชื่อมต่อตลาดในประเทศกับต่างประเทศสร้างความมั่นใจในการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจครับ สำหรับงานมหกรรมการเงิน Money Expo ในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 พฤษภาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีโดยมีธนาคารบริษัทการเงินทั้งประเภท Non-Bank บริษัทประกันบริษัทหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบลจ.บริษัทรถยนต์บริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำเอาบริการทางการเงินการลงทุนแบบครบวงจรแคมเปญดีโปรโมชั่นเด็ดมาแข่งขันกันอย่างเต็มที่ครับมีทั้งหมด 7 โซนบริการด้วยกัน โซนตลาดเงินตลาดทุนโซนประกันภัยประกันชีวิตรถยนต์อสังหาริมทรัพย์ธุรกิจแฟรนไชส์ SME มีโซนอาหารและอุตสาหกรรมโซน Health and Wellness ครั้งที่ 4 ซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าภายในงานจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้านบาท ในภาคส่วนของธนาคารและสถาบันการเงินที่เข้ามาร่วมงานก็ได้เตรียมโปรโมชั่นสุดพิเศษมามอบให้กับประชาชนนะครับเช่นสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ย0%นาน 3 เดือนสินเชื่อเคหะ Refinance อัตราดอกเบี้ยปีแรก1.45% สำหรับเงินฝากนะครับเผื่อเรียกพิเศษ25%จำนวน 99 วันดอกเบี้ยแบบ Step Up 2.55% ต่อปี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ